สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้จะพามาชมรุ่นยอดฮิตนะคะ เป็น Hino Mega 500 นะคะ เป็นเครื่อง JO7E นะคะ เป็นเครื่อง 210 แรง 5 สูบ Common Rail นะคะ จะพามาชมสเปคของคันนี้นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะ สามารถสอบถามพูดคุยเข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาได้นะคะ ไม่ว่าจะออกสดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นธกสนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0610920037 นะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าสเปคของคันนี้นะคะ กระบะยาว3เมตร60และแนว2ไม้เสาสูง85 นะคะ เป็นดัม4ตันเล็กนะคะ กรองดักน้ำทางร้านใส่ให้นะคะแหนบทางร้านเสริมให้เพิ่มทั้งแหนบหน้าแล้วก็แหนบหลังนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ 1 คู่ ยางเป็นยางขนาด 8.25 นะคะ เป็นเปลี่ยนใหม่ 6 เส้นเลย ส่วนของเหลวทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายกันนะคะ หรือถ้าหากท่านใดสนใจเป็นรุ่นไหนสเปคแบบไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือจะทักเข้ามาในเพจ ทางร้านยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ สเปคนี้จะเป็นสเปคมาตรฐานเลยนะคะ ลูกค้า เป็นสีฟ้ามุกเขียวนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ภายในตกแต่งเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดแล้วนะคะ เป็นหัวแคปนะคะ ลูกค้า เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่ทั้งเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะแคปนะคะ มีหุ้มเกียร์หุ้มพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมฟรีจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะคะ เชื่อม Wi-Fi เล่น YouTube ได้ค่ะ ถ้าท่านใดอยากเข้ามาทดลองขับ หรือว่าอยากมาชมตัวจริงนะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ หรือจะทักไลน์แอดนะคะมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0610920037 นะคะ แล้วพบกันที่อู่นะคะ สวัสดีค่ะ